สวัสดีครับก็วันนี้เราจะมาดูลุงตัดกระเป๋าทรงกีต้าร์นะ เดี๋ยวให้ดูลุง กำลังจะตัดหนังทรงกีต้าร์เป็นวันแรกนะใช้เวลา2วันกระเป๋าใบนี้ นะ อันนี้คือเพิ่งเริ่มเลยนะ
ไม่มีเครื่องปั๊มต้องใช้มือทุกอย่าง
นี่ ตัดโดยการล่างโครงไว้เรียบร้อยแล้วนะไม่ได้ตัดสดๆนะเห็นไหมอะไรเงาสีเงินๆนั่นคือการล่างโครงไว้เรียบร้อยแล้ว
ของใครนะ
อันนี้เป็นใบของพี่สมพรภูสมหมายนะ อันนี้คือเพิ่งจะได้ใบกระเป๋าหน้าเดี๋ยวไปดูลุงเขาเรียกว่าอะไรวะสกรีนหรือทำให้มันบาง แป๊บหนึ่งดูแป๊บหนึ่ง นะ ไอ้เครื่องสกรีนเนี่ยก็คือเครื่องที่จะทำให้หนังมันบางลงเป็นส่วนๆเดี๋ยวผมให้ดูว่าตรงไหนมันบางบ้าง
ชิ้นละชิ้นไป
นี่อันนี้ก็คือส่วนขอบที่จะบางเพื่อจะได้พับได้แล้วตัดได้ อันนี้ก็คือบาง
แล้วก็มาตีตะเข็บ
นะ
ต้องมาทำทีละขั้นตอนทีละชิ้นน่ะ
ทีละชิ้น
ศบคเผยวันนี้พบผู้ติดเชื้อโควิด-19 เพิ่ม 7
ที่กำลังทำอยู่นี่คือเป็นหนังออยด้านนะสีน้ำตาลขี้ม้า
วันที่
ต่อหนังมันติดกัน
124 ราย
เพราะว่าจะโชว์ตะเข็บไง
คือผมไม่ได้ถ่ายทั้งหมดนะถ้าสมมุติจะถ่ายจนกระทั่งกระเป๋าใบนี้เสร็จเนี่ยต้อง2วันดังนั้น
ลำเลียงยาเสพ
วันนี้ผมถ่ายแค่นี้ก่อนแล้วกันเพราะวันนี้เป็นวันที่เริ่มทำ
นครศรีธรรมราช
นะครับ
เพราะว่า
โดยซุกซ่อนปะปนมากับอาหารสัตว์ในกระสอบปุ๋ยท้ายรถบรรทุกรวม
เราต้องทำทีละชิ้นทีละชิ้นประกอบกันทีละชิ้นละชิ้น
5 กระสอบ
เพราะว่าเราไม่ใช่โรงงานใหญ่เราทำทุกชิ้นทุกกับมือ
รวมตัวกันพบเลื่อนเรียงหนหรือกำแพงน้ำบริเวณริมฝั่งมณฑลเจ้อเจียงทางตะวันออกของจีน โดยปรากฏการณ์ทางธรรมชาติดังกล่าว
พอเท่านี้แล้วกันนะวันนี้ก็เท่านี้วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตุลาคม
เดี๋ยวทำให้สวยๆ